บุญถาวรเตรียมเข้า ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นไทยนะครับ บริษัทนี้ทำรายได้ทะลุหมื่นล้านบาท รู้ไหมครับว่าสินค้าไหนขายดี คลิปนี้มีคำตอบครับ บริษัทบุญถาวรรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ ขายอุปกรณ์ตกแต่งและประดับบ้านจนรายได้ทะลุ หมื่น ล้านบาท หากไปดูในสัดส่วนรายได้บุญถาวรมีรายได้จากการขายกระเบื้องมากที่สุด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สุขภัณฑ์ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และเครื่องครัวอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ บุญถาวรถูกนับเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในทุกตลาดนะครับ โดยมีส่วนแบ่งการตลาดกระเบื้องที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสุขภัณฑ์ที่ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่ารายได้จะหมื่นล้านนะครับ แต่มาดูที่กำไรกลับไม่สูงมากนัก โดยบริษัททำกำไรในปี หกห้า ได้ สี่ร้อยสี่ ล้านบาท หรือคิดง่ายๆว่าบุญถาวรขายของ หนึ่งร้อย บาท มีกำไรแค่ สาม บาทกว่าๆ ล่าสุดบุญถาวรอยู่ระหว่างการเตรียมเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยจะระดมทุนเพื่อเป็นเงินทุนในการขยายธุรกิจ และการชำระคืนเงินกู้ยืม ซึ่งความคืบหน้าการเข้า ไอ พี โอ น่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ครับ